ทำใจอยู่นานเลยครับ กว่าจะได้ลองเปิดใจเที่ยวกับทัวร์ครั้งแรก ข่าวมันออกเยอะเนอะ ทั้งโดนลอยแพ ทั้งทัวร์ที่ไม่มีจริงนะ จ่ายแล้วไม่ได้ไปบ้าง บริการแย่ๆก็มี แต่ครั้งนี้ก็ลองกลั้นใจลองดูสักที ทริปนี้เนี่ยเราไปญี่ปุ่นนะครับ ตามโปรแกรมเนี่ยมีทั้งไปหมู่บ้านโบราณ ทั้งนั่งกระเช้าขึ้นไปชมวิวภูเขาหิมะ ไปสัมผัสธรรมชาติสวยๆที่คามิโคจิ มีบุฟเฟ่ขาปูยักษ์ด้วย แล้วก็มีถ่ายรูปสวนดอกไม้ที่มีฉากหลังเป็นภูเขาไฟ และปิดท้ายที่ช้อปปิ้งในเมือง
เรียกว่าเป็นขุมทรัพย์สำหรับสายทำคอนเทนต์ครับ โอ้โห มีให้เลือกหลายสีมากเห็นปะเนี่ย
โปรแกรม หก วัน สี่ คืนนะครับ คนละ สามห้าแปดแปดแปด เจออะไรบ้าง นอนที่ไหน กินอร่อยไหม คลิปนี้มาเล่าให้ฟังแบบละเอียดครับ อย่างที่บอกทริปนี้เราไปกับทัวร์นะครับ เป็นครั้งแรกที่อยากลอง เพราะขี้เกียจ plan ทริปเอง จะเป็นทัวร์ที่ชื่อว่า Lion Travel นะครับ เรานัดเจอกับไกด์และทีมงานกันที่สนามบินนะ ไปถึงเขาก็จะเอา tag มาติดที่กระเป๋า แล้วก็เตรียมเอกสารไว้ให้เรียบร้อยครับ พวกใบตมใบศุลกากรนี่กรอกให้หมดแล้ว เช็คอินเรียบร้อยก็นั่งเครื่องยาวๆไปเลยครับ ออกเกือบเที่ยงคืนถึงญี่ปุ่นที่สนามบินนาริตะก็ประมาณแปดโมงเช้า หลังจากนั้นไกด์ก็จะพาเราไปขึ้นรถบัสนะครับ ที่แรกที่ไปกันคือจังหวัดไซตามะ ไกด์จะพาเราไปทานมื้อกลางวันกันก่อน มื้อนี้เขาเรียกว่าซุกิยากิครับ อร่อยนะ จุ่มๆพอให้หมูสุกๆ จิ้มกับน้ำจิ้มกำลังดี หลังจากนั้นจะปล่อยให้เราเดินเล่นที่ย่านเมืองเก่าคาวาโกเอะครับ เป็นหมู่บ้านโบราณที่เขาอนุรักษ์ไว้ อายุประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปีนะ ย้อนไปก็ประมาณยุคกรุงศรีบ้านเรา ก็จะมีพวกขนมของทานเล่นให้เดินเลือกซื้อได้ ซึ่งที่นี่จะเด่นเรื่องมันเผากับโดนัทนะครับ ผมลองซื้อมากินก็อร่อยดี หลังจากนั้นก็นั่งรถบัสไปต่อที่เมืองซากุครับ ไปแวะช้อปปิ้งที่อีออนมอลล์เป็นห้างสรรพสินค้านะครับที่นี่ แต่จะแนะนำอีกที่คือให้เดินออกมาด้านหน้าครับ เยื้องๆกันจะมีที่ช้อปปิ้งของมือสองอยู่ห่างกันประมาณ สามร้อย เมตร ที่นี่ชื่อว่า Second Street ครับ ของหลากหลายมาก โดยเฉพาะเสื้อผ้า ของยังดูใหม่นะ ตัวหนึ่งประมาณ ห้าร้อย เยนก็ร้อยกว่าบาท แล้วก็ของอื่นก็เยอะครับ ของเล่นของใช้เพียบเลย หลังจากนั้นก็เข้าที่พักครับ Hotel Route Inn ซากุมินามิ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ ยังดูใหม่และทันสมัย และที่นี่มีออนเซ็นให้แช่ด้วย วันที่สองของทริปนี้เราไปที่ฮาคุบะกันครับ ไปที่สถานีอิวาทาเกะกอนโดล่าลิฟต์เพื่อขึ้นกระเช้าไปชมวิวเทือกเขาแอลป์กัน เราไม่ต้องไปต่อคิวซื้อตั๋วนะครับ ทางทัวร์จัดการไว้ให้แล้ว นั่งกระเช้าไม่นานครับ ก็มาถึงบนเขาอิวาทาเกะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้จะมีวิวเทือกเขาแอลป์ให้เราชมนะครับ แต่น่าเสียดายมาก เพราะว่าวันที่เราไปเนี่ยเจอแต่หมอกขาวไปหมดแบบนี้เลยครับ ข้างบนนี้มีคาเฟ่ด้วยนะ มีมุมกระจกแบบนี้ให้เราถ่ายรูปได้ด้วย แล้วก็มุมชิงช้ามุมนี้ครับ ที่จริงๆต้องมีฉากหลังเป็นเทือกเขาเจแปนแอลป์ด้วย หลังจากนั้นก็เป็นมื้อกลางวันนะ มื้อนี้ทางทัวร์เตรียมไว้ให้ ช่วงบ่ายเป็นการไปเที่ยวที่เมืองมัตสึโมโตะครับ ที่แรกที่ไปกันคือปราสาทอีกาดำหนึ่งในสิบสองปราสาทดั้งเดิมที่ยังคงสภาพสมบูรณ์และสวยงามที่สุดของประเทศญี่ปุ่น เราเดินชมเฉพาะด้านนอกนะครับ ถ่ายรูปเล่นแป๊บหนึ่งก็ไปกันต่อที่ถนนนาคามาชิ ย่านนี้ก็จะมีของกินเล่นขายซะเป็นส่วนใหญ่ บรรยากาศดีนะครับ คนไม่เยอะ เดินชิลได้ ถ่ายรูปเล่นเพลินๆ หลังจากนั้นก็เข้าที่พักครับ Hotel Route Inn มัตสึโมโตะ มื้อเย็นเราก็ไปทานปิ้งย่างที่ร้านยากินิคุนะครับ อยู่ใกล้ๆที่พัก อันนี้เดินไปกินเองนะ ทัวร์ปล่อยอิสระเป็นบุฟเฟ่ครับร้านนี้ วันที่สามของทริปนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ เพราะเราจะไปคามิโคจิกัน ผมเคยเห็นแต่ในรูปจากคนอื่นมานานมาก กับวิวเทือกเขาเจแปนแอลป์ที่มีสายน้ำไหลผ่านด้านล่าง วันนี้ไปสัมผัสด้วยตาตัวเองแล้วครับ คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่คำว่าสวยนะครับ เวลาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยทุกประสาทสัมผัสของเราจะรู้สึกได้ถึงความดิบของธรรมชาติจริงๆ ทั้งลมเอื่อยๆที่ปะทะเข้ากับผิวหนังนะ เสียงนกเสียงน้ำที่ได้ยินผ่านประสาทหู กลิ่นของป่าที่ได้รับทางจมูก รวมๆกันแล้วมันคือความรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกจริงๆ เรียกว่าสักครั้งควรต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ มี Japan Alps ก็ต้องมีฟูจิใช่ไหมสัญลักษณ์ความยิ่งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น ช่วงบ่ายเราเดินทางไปที่จังหวัดยามานาชิครับเพื่อไปถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ที่มีฉากหลังเป็นฟูจิซัง ไปที่สวนดอกไม้ฮานาโนะมิยาโกะครับที่นี่ก็จะมีดอกไม้หลากสีบานสลับกันไปตามฤดูกาลนะ ซึ่งจริงๆ เราต้องได้เห็นวิวฟูจิซังเป็นฉากหลังด้วย แต่เขาขี้อายครับวันนี้ฟ้าไม่เปิดเราเลยได้แค่ถ่ายรูปเล่นกับสวนดอกไม้เท่านั้น ที่พักวันนี้เรานอนกันที่ยูคาริโนมอริครับ ห้องเป็นแบบเสื่อทาทามิด้วย เป็นโรงแรมที่มีออนเซ็นให้แช่นะครับ และที่ห้ามพลาดของที่นี่คือมื้อเย็นครับ เป็นบุฟเฟ่ขาปูกินได้ไม่อั้นเลย ที่สำคัญคือมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านเราให้ด้วย ถูกปากครับ เช้าวันที่ สี่ เราไปกันที่หมู่บ้านน้ำใสครับ ถ้าเข้าใจง่ายๆที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านโอท็อปแบบฉบับญี่ปุ่นนะครับที่เขาจะอนุรักษ์ไว้ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จากในชุมชนเนี่ยมาให้เราเลือกหาเลือกซื้อกัน ผลไม้ตามฤดูกาลบ้าง และของอื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ เสร็จแล้วพาไปชงชาแบบญี่ปุ่น และช้อปปิ้งที่ร้านสินค้าปลอดภาษี มื้อกลางวันก็จะเป็นปิ้งย่างนะครับ ซึ่งทางทัวร์เนี่ยจัดไว้ให้ แล้วก็จะมีซาซิมิเสิร์ฟมาในเรือแบบนี้นะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ไกด์จะมีให้เราเลือกตอนอยู่บนรถ หลังจากนั้นคือไปโตเกียวกันครับ เขาจะพาเราไปย่านชินจูกุ drop ให้เราเที่ยวแบบอิสระนะครับ ย่านนี้ก็เต็มไปด้วยของขาย พวกเสื้อผ้าเอยรองเท้าเอยขนมของฝากก็มี ห้างสำหรับสินค้าแบรนด์เนมก็มีด้วย เรียกว่าแหล่งช้อปปิ้งใจกลางเมืองดีๆนี่แหละครับ ค่ำๆก็ไปนอนที่โรงแรมใกล้สนามบินนะครับที่นาริตะ เดินทางกลับก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ถึงดอนเมืองประมาณบ่ายสองก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับทัวร์ดูบ้างครับ ไกด์พี่น้ำดูแลดีนะ ที่ไหนอะไรอร่อยคอยบอกหมดเลยครับ ใครสนใจเนี่ยผมขึ้นรายละเอียดทัวร์ไว้ให้กันตามนี้ครับ